สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไปเจลีกอีกราย คอนเฟิร์ม ชาญณรงค์ถึงเวลาลุยญี่ปุ่น หนึ่งในนักเตะไทยที่กำลังฟอร์มร้อนแรงอย่างมาก มีส่วนสำคัญช่วยพาทัพฉลามชล เอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปในรอบรองชนะเลิศ ช้างเอฟเอคัพและเกือบมีลุ้นจะคว้าแชมป์นั่นคือชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของไทย ล่าสุดโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล ประธานเทคนิคฉลามชลชลบุรี เอฟซี ยืนยันเองว่า ปีนี้ชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว ถึงเวลาลุยลีกญี่ปุ่น โดยระบุว่า เจ หนึ่ง อาจจะยัง แต่จะส่งไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใน เจ สอง ซะก่อน เชื่อว่าสไตล์การเล่นของชาญณรงค์มีวิธีการเล่น มีแนวทางการเล่นที่น่ากลัว เป็นสไตล์การเล่นแบบญี่ปุ่น นั่นหมายถึงการมุ่งเข้าหาประตู ซึ่งเขาจะได้มีโอกาสไปเล่นกับทีมใดนั้น เร็วๆนี้จะได้รู้กันความรู้สึกแฟนบอลคาชิมะกับคอนซาโดเล่หลังชนาธิปช่วยทีมเอาแต้มกับคาชิมะแอนเลอร์ ชนาธิปสมควรได้ Man of the Match เกมนี้เขามีความแข็งแกร่งทั้งรุกและรับ ชนาธิปคนเดิมเขากลับมาแล้ว พยายามจะปล่อยพื้นที่ให้กับชนาธิป ชนาธิปคือผู้เล่นเพียงคนเดียวที่สร้างโอกาสให้กับทีมมากมาย ทีมเราต้องการผู้เล่นแบบชนาธิป ชนาธิปคือผู้เล่นที่ดีจริงๆ ชนาธิปมีชื่อติดทีมชาติไทยด้วย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศ สี่สิบเจ็ด รายชื่อผู้เล่นไทย เข้าแคมป์ฝึกซ้อม ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก มีชื่อของธีราทรจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและชนาธิปจากคอนซาโดเลซัปโปโล เกมนี้ชนาธิปมีความเฉียบคมในการเลี้ยงบอลและมีการจ่ายที่แม่นยำ เขาคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ทำผลงานได้ดีมาก ชนาธิปไปกับบอลได้ดีมากจริงๆ ฉันชอบชนาธิปมากๆ ชนาธิปหลบหลีกหนีได้ดีมาก การเลี้ยงของชนาธิปทำให้ฉันประหลาดใจ สำหรับนัดต่อไปชนาธิปสงกระสินมีคิวนำทัพคอนซาโดเลซัปโปโล เปิดบ้านพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสดวลกับธีราทรในวันที่ สิบหก เมษายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ณ สนามซัปโปโรโดมชนาธิปสงกระสินกองกลางตัวหลักทีมชาติไทยและคอนซาโดเลซัปโปโล อัดวิดีโออวยพรแฟนบอลชาวไทย ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่ไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ผมอยากให้คนไทยระมัดระวัง ดูแลสุขภาพ อย่าลืมไปไหว้พ่อแม่ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต โค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลประธานพัฒนาเทคนิคของชลบุรี เอฟ ซี เผยแล้วมีทีมติดต่อขอซื้อวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญหรือไม่พร้อมเผยว่ายิมค่าตัวห้าสิบล้านบาทมันยังถูกไป ตามที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือว่าปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดให้ความสนใจที่จะคว้าเจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปีของชลบุรี เอฟ ซี ล่าสุดโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลประธานเทคนิคของชลบุรี เอฟ ซี เปิดเผยถึงประเด็นดังกล่าว เรื่องนี้ผมคงพูดไม่ได้ว่ามีข้อเสนอมาหรือไม่ ส่วนเรื่องจะปล่อยหรือไม่นั้นคงเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แต่ผมบอกว่าถ้ามันมีตัวแทนขึ้นมาอีกคนก็โอเค ขณะเดียวกันก็มีคำถามต่อไปว่าค่าตัวของวรชิตสามสิบล้านบาทจะขายหรือไม่โค้ชเฮงตอบว่า สามสิบล้านบาทมันถูกไปให้ห้าสิบล้านบาทก็ยังถือว่าถูกเลยเพราะนักฟุตบอลในเมืองไทยตอนนี้มีปัญหาเรื่องความเข้าใจในเกม ซึ่งเรื่องนั้นมันจะกระทบถึงฟอร์มการเล่น แต่เด็กที่ชลบุรีได้เปรียบเรื่องนี้กว่าทีมอื่นแต่พวกเขายังขาดเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่และต้องเล่นให้ฉลาดมากกว่านี้ ซึ่งตรงนี้ต้องใช้เวลาพอสมควร ส่วนเรื่องที่เด็กชลบุรีมีโอกาสจะไปเจลีกนั้นมีแน่นอนเพราะสิทธิโชคพาโสก็กำลังจะเดินทางไปในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้ แต่จริงๆแล้วมันก็มีอีกหลายคนแค่ช่วงนี้มันมีโควิดทำให้ลำบากซะหน่อยแต่บอกตรงๆอย่างปีนี้ที่ต้องไปก็ต้องเป็นชาญณรงค์พรหมศรีแก้วแต่คงต้องบอกว่าไม่ใช่ เจ หนึ่ง เพราะเราต้องอยากให้เขาไปเล่นแต่ใน เจ สอง มากกว่าเพราะผมคิดว่าสไตล์การเล่นของเขาเป็นสไตล์ของญี่ปุ่นที่มุ่งหน้าเข้าหาประตูโค้ชเฮงกล่าว สาวกค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี อาจจะต้องทำใจยอมรับกับการเสียขวัญใจอย่างจอห์นบาโจออกจากทีมล่าสุดมีรายงานว่าบอร์ดบริหารพร้อมพิจารณาปล่อยแข้งรายนี้ออกจากทีมหากมีข้อเสนอที่ได้ราคาดียื่นเข้ามาซึ่งตอนนี้มีข้อเสนอจากหนึ่งทีมยื่นเข้ามาซื้อตัวเป็นที่เรียบร้อย อนาคตของดาวยิงวัย ยี่สิบเก้า ยังเป็นปริศนาว่าจะอยู่กับค้างคาวไฟต่อไปหรือไม่หลังจากที่ทีมร่วงตกชั้นไปเล่นในศึกฟุตบอลไทยลีกสองฤดูกาลหน้า โดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่ายักษ์ใหญ่อย่างการท่าเรือ เอฟ ซี รวมถึงน้องใหม่ไทยลีกอย่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดสนใจจะดึงตัวไปร่วมทัพก่อนที่ข่าวดังกล่าวจะเงียบหายไป ล่าสุดมีรายงานออกมาว่า บอร์ดบริหารสุโขทัยอาจจำใจจะต้องปล่อยจอห์นบาโจดาวซันโว สิบหก ประตูในฤดูกาลที่แล้วออกจากทีมหากมีข้อเสนอในราคาที่ดียื่นเข้ามาซึ่งตอนนี้มีเพียงราชบุรีมิตรผลทีมเดียวเท่านั้นที่ยื่นข้อเสนอขอซื้อจอห์นบาโจเข้าไปอย่างเป็นทางการแต่ไม่มีการเปิดเผยราคาซื้อขายที่ยื่นเข้าไป ส่วนการท่าเรือ เอฟ ซี และเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่มีข่าวกันก่อนหน้านี้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาแต่อย่างใด สำหรับจอห์นบาโจจะหมดสัญญากับสุโขทัย เอฟ ซี ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ โดยดาวเตะทีมชาติมาดากัสการ์ ย้ายมาร่วมทัพสุโขทัยตั้งแต่เมื่อสมัยอยู่ในลีกรองเมื่อปี สองพันสิบห้า และมีส่วนพาทีมเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกได้สำเร็จ โดยขณะนี้เจ้าตัวลงเล่นให้กับสุโขทัยมาแล้ว หก ฤดูกาล ลงสนามให้ทีมเกิน หนึ่งร้อย นัดเป็นที่เรียบร้อย วรวุฒินามเวศกองหลังการท่าเรือเผยมาไกลเกินฝัน ติดโผ สี่สิบเจ็ด คนทีมชาติไทยชุดคัดบอลโลก ยังไม่กล้าหวังถึงอยู่ในชุดสุดท้ายไป ยู เอ อี วรวุฒินามเวศกองหลังการท่าเรือที่อยู่ในชุด สี่สิบ คนดังกล่าว กล่าวว่าเป็นครั้งแรกที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ แต่ก็ยังไม่คิดถึงการมีชื่อไปเล่นที่ ยู เอ อี แค่ต้องการทำผลงานให้ดีที่สุด หากทำได้ดีโค้ชคงเลือกเอง ไม่อยากไปกดดันตัวเอง มีชื่อติดก็ดีใจมากแล้วตนไม่เคยกลัวที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริง เพราะทำงานหนักมาโดยตลอด คิดว่าตัวเองมาไกลเกินกว่าที่ฝันไว้จริงๆ ไม่คิดเลยว่าจะติดทีมชาติชุดใหญ่ การปรับตัวคงไม่ยาก เพราะหลายคนเคยร่วมงานในนามทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ด้วยกันมาแล้ว และก็มีการท่าเรือติดมาหลายคน จตุรพัฒน์สัตย์ธรรมร่ำไห้ถูกเรียกติดทีมชาติไทย บรรยายความรู้สึกไม่ถูก เคยแต่ฝันลมๆแล้งๆจากการดูทีวี จตุรพัฒน์สัตย์ธรรม แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกล่าวว่า ดีใจมากจนน้ำตาไหล ตอนรายชื่อออกมา เพราะมันเกินคาด มันเกินฝัน ที่ผ่านมาตนได้ลงเล่นน้อย ก็กลายเป็นว่าได้รับโอกาส ไม่รู้จะดีใจอย่างไร ในมุมของเด็กบ้านนอกมันเกินคาดจริงๆ มันเร็วขนาดนี้ที่ได้รับโอกาสติดชุดใหญ่ตั้งแต่เด็กไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้ เมื่อดูทีวีเคยพูดลมๆแรงๆ อยากเป็นเหมือนพี่ๆเขา ทั้งนี้ในช่วงรอบปีที่ผ่านมา จตุรพัฒน์ถือว่าเจออุปสรรคมากมาย ก่อนจะมาเร่งฟอร์มในช่วงโค้งสุดท้ายของศึกไทยลีก พอมองภาพรวมในช่วงที่ผ่านมามันเป็นปีที่ดีมาก แต่มันก็มีเรื่องที่ไม่ดีมาก่อน ซึ่งผมไม่ได้เล่นในไทยลีกเลย ในตอนแรกที่ย้ายทีมมา ได้เล่นเป็นตัวสำรองแค่เกมเดียว และก็เล่นแค่ สิบห้า นาที หลังจากนั้นก็โดนปล่อยยืมให้ทีมอื่น และเลกแรกก็ไม่ได้เล่นแม้แต่เกมเดียว แล้วก็กลับมาอยู่กับทีม และก็มีทีมมายืมต่ออีก ตอนนั้นก็คิดว่าจะไม่ได้โอกาส แต่มันเหมือนมีโชค เมื่อโค้ชอู๊ดสราวุธตีพันธ์ให้โอกาส และก็ได้รับโอกาสในช่วงท้ายของไทยลีก ช่วงเวลาที่ไม่ได้ลงเล่น นักฟุตบอลทุกคนอยากลงสนาม แต่เมื่อยังไม่ได้โอกาสมันก็มีท้อบ้าง กังวลเรื่องอนาคตต่างๆนานา พอโอกาสเข้ามาผมก็จะต้องพยายามสู้ บี จี ประกาศคว้าตัวชิดชนกเสริมแกร่งเตรียมลุย เอ ซี แอล ฤดูกาลหน้า บี จี ปทุมยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวชิดชนกชัยแสนสุรินทร์นักเตะลูกครึ่งไทยลาวจากนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี เข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ และเป็นการเปิดตัวนักเตะใหม่คนแรกเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มที่จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้รวมถึงการแข่งขันไทยลีกฤดูกาลหน้าโดยจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบ ให้กับ The Rabbit ชิดชนกกล่าวว่า รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ย้ายมาร่วมทัพ บี จี ปทุม ที่ผ่านมาผมทำงานหนักมาตลอดเพื่อพิสูจน์ตัวเองขอบคุณ บี จี ปทุมที่เห็นความสามารถผมและแสดงความชัดเจนที่ต้องการตัวผมไปร่วมทีมนั่นทำให้ผมตัดสินใจไม่ยากในการย้ายทีมครั้งนี้ ผมรู้ว่าสโมสรแห่งนี้เป็นทีมใหญ่และมีความเป็นมืออาชีพดังนั้นการย้ายทีมครั้งนี้จึงเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นและประทับใจ